เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิมพ์ข้อความแรกกันในเอกสารกันนะคะ โดยเริ่มต้นเลยนะคะ อาจารย์ก็จะพิมพ์ข้อความ ซึ่งเราจะไม่พิมพ์เองทั้งหมดนะคะ เราจะให้ Microsoft Word ช่วยเราค่ะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์นะคะคำสั่งนี้ลงไปพร้อมๆกันนะคะ เท่ากับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ และตามด้วยคำสั่ง rand วงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะคะคำสั่งนี้นะคะจะทำการนะคะสร้างข้อความสุ่มให้เรานะคะ จากนั้นพิมพ์เรียบร้อยแล้วกด enter ค่ะ นะคะ สังเกตว่าในขณะที่เราพิมพ์งานอยู่ เอ๊ะทำไมมีนะคะ อีกคนนึงอยู่ด้วยนะคะ นั่นแปลว่ามีคนเปิดไฟล์งานนี้ก็คือนายนักศึกษานั่นเองขออนุญาตปิดบนนี้ไปก่อนเนาะนะคะ มันจะได้ไม่เกะกะเรานะคะอ่ะคราวนี้เราได้ข้อความที่ Microsoft Word นะคะ random มาให้เราเป็นตัวอย่าง เราจะฝึกฝนจากการใช้ข้อความนะคะ ตัวอย่างตรงนี้นะคะนักศึกษาลองดูนะคะ ข้อความที่ได้มาเนี่ยนะคะ มีหลายบรรทัดเลย แล้วก็มีหลายย่อหน้าด้วยนะคะ มีใครทราบไหมคะว่าข้อความที่ Microsoft Word สร้างมาให้ตรงนี้อัตโนมัติมีทั้งหมดกี่ย่อหน้า หลายคนอาจจะนับได้นะคะ ลองเดาดูนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเอ๊ะมันมีกี่ย่อหน้า โดยเราจะใช้เครื่องมือหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าตาเทพอาจารย์บอกว่าเราจะเปิดตาเทพกัน อาจารย์ขอไปที่แท็บ Home นะคะ ไปที่แท็บ Home ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะอาจารย์ขอมาที่เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Paragrahp mark นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะไม่เคยเปิดใช้งานกันเนาะลองจิ้มหนึ่งครั้งค่ะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะอันนี้ยังไม่จิ้มนะ ขอคลิกครั้งหนึ่งค่ะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ มีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ปรากฏขึ้นมานะคะ ที่บริเวณท้ายท้ายของย่อหน้านะคะ และในระหว่างข้อความมีจุดด้วยเห็นไหมคะ จุดอันนี้นะคะ Paragrahp mark เนี่ยจะช่วยเราในกรณีที่บางครั้ง เอ๊ะ เรากด enter ไปกี่ครั้งนะ เรากด space bar ไปกี่ครั้งนะ เรากด tab ไปกี่ครั้งนะ เราสามารถใช้เครื่องมือตาเทพเนี่ยค่ะ เปิดขึ้นมาดูได้ อาจารย์ถามว่ามีกี่ย่อหน้าทุกครั้งนะคะที่นะคะเราใช้ Microsoft Word เราต้องเข้าใจก่อนว่า การเกิดมาซึ่งย่อหน้าตรงนี้หนึ่งย่อหน้า เราพิมพ์ข้อความไปเรื่อยๆ และอยากขึ้นย่อหน้าใหม่สิ่งที่เราทำคือเราจะกดปุ่มอะไรคะ Enter ถูกไหมคะอ่ะทุกครั้งที่เรากด 1 Enter เราก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา สัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ที่แทนการกด Enter นั่นเองทำให้เรารู้ว่าอ๋อจุดนี้เกิดจากการกด Enter นะ จุดนี้นะคะจะขึ้นย่อหน้าหนึ่งย่อหน้าใช่ไหมคะ ก็เกิดจากการกดจุด enter หรือปุ่ม enter เหมือนกันนะ เราลองนับดูค่ะ เรามีการกด enter ไปกี่ครั้งคะเนี่ยนะคะทำให้เราเกิดย่อหน้าขึ้นมาเนาะทีนี้ นอกจากย่อหน้าแล้วนะคะ ถ้านับเนาะ1 2 3 4 และ 5 ย่อหน้าใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่มีการย่อหน้าเราจะเข้าใจว่าโอเค บรรทัดแรกของย่อหน้ามันต้องเยื้องเข้าไปถูกไหมคะ บรรทัดแรกของย่อหน้าแบบนี้ต้องเยื้องเข้าไปแบบนี้ถูกไหมคะอ่ะซึ่งถ้าโดยปกติแล้วนะคะ วิธีการที่พวกเราจะทำก็คือเราจะใช้ปุ่มคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า Tab ถูกต้องไหมคะ ในการกดนะคะให้มีการ เยื้องเข้าไป 1 แท็บหรือว่า 1 ย่อหน้า ซึ่งถ้าเรามี 5 ย่อหน้าเราก็ต้องทำแบบนี้ 5 ครั้งถูกไหมคะ แต่ในที่นี้อาจารย์จะให้ดูค่ะว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะกำหนดระยะเยื้องย่อหน้า โดยการใช้เครื่องมือไม้บรรทัดได้เหมือนกันนะคะ เราลองสังเกตที่บริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ มันจะมีระยะกั้นหน้าอยู่นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์จะทำทีเดียวเลยก็คือให้บรรทัดแรกของทุกย่อหน้าเนี่ยมันเยื้องเข้าไปนะคะ อาจารย์ขอกด Ctrl A แล้วเรียกว่า shortcut นะคะในการ select all นั่นเองนะคะ Ctrl แล้วก็ตัว A นะคะ จากนั้นอาจารย์จะลองใช้ปุ่มนะคะกั้นระยะเยื้องบรรทัดแรก แล้วลากเข้ามาทางด้านขวาลองฝึกนะคะ สังเกตค่ะว่าบรรทัดแรกนะคะของทุกย่อหน้าจะถูกเยื้อง ซึ่งทำให้เราเห็นย่อหน้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะเรามักจะใช้แท็บแต่วันนี้ขอให้เราใช้สัญลักษณ์การเยื้องตรงนี้ค่ะในการเซตได้เลย อันนี้คือย่อหน้า กับอีกหนึ่งกรณีค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ1ย่อหน้าเราเห็นไหมคะว่ามีกี่บรรทัด ดูตรงนี้เนาะมี 3 บรรทัด ใน 3 บรรทัดตรงนี้ค่ะ เรารู้ไหมว่าเวลาที่เราพิมพ์ข้อความแล้วนะคะ อยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ เรากดปุ่มอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วคนบอกว่ากด enter ถูกไหมคะ คิดในใจ แต่จริงๆแล้วการขึ้นบรรทัดใหม่ เราไม่ได้กดปุ่มอะไรเลย เราพิมพ์ข้อความไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอมันสิ้นนะคะ ระยะขอบหลังปุ๊บมันก็ตัดมาที่บรรทัดใหม่ไปแบบนี้ จนกว่าเราจะกด enter นั่นคือการขึ้นย่อหน้าใหม่ ดังนั้นเนี่ยค่ะเพื่อความเข้าใจเนาะทุกครั้งที่เราจะขึ้นบรรทัดใหม่มันต้องกดอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นย่อหน้าใหม่จึงกด enter แล้วถามว่ามันมีผลอะไร มันมีผลกับการเซตระยะบรรทัด และการเซตระยะย่อหน้านะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ